โอ้ยบ่ายสองแล้วเหรอ สวัสดีครับ เฮ้ย liveสดนะฮะ liveสด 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 กดแชร์สักครู่นะ ฮะ อะไร
ไม่ใช่เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
ก็กินให้เสร็จจบ เอ๊ะ ฮะ จับ มาแล้ว มาแล้วจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกดแชร์ก่อน อะไรครับ อ่าโอเค มาแล้วนะครับเดี๋ยวบอสกดแชร์ เอ่อ สักครู่นะครับ กดไลค์กดแชร์สักครู่นะครับ อยากดูอะไรอยากชมอะไรก็แจ้งมาได้เลยนะป้าจับอยากดูอะไรจ้า เอ๊ะเดี๋ยวนะ สวัสดีครับใครเพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้มี liveสดนะฮะ เอ่อเรียกว่าอะไร อัปเดตสินค้าใหม่ๆราคาพิเศษวันนี้ payday payday ราคาพิเศษเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมากดแชร์สักครู่นะครับไว้ ยังไงเอ่ย อยากดู อยากดูชิ้นไหนสนใจชิ้นไหนนะครับแจ้งได้นะครับ อ่ามาแล้วโอเค อัปเดตงานสวยๆนะครับรอบนี้มีพวกสรวิทย์นะครับแล้วก็สรวิทย์ห้าบาทสิบบาทนะครับเยอะมาก อ่าโอเคกดแชร์ได้แล้วสักครู่นะฮะ ปึ๊บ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  แวะมาดูกันได้นะครับอยากดูชิ้นไหน วันนี้ไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ อ่าประมาณแบบว่า สักไม่เกินชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงแล้วกันนะ อัปเดตไวๆเร็วๆนะครับแล้วก็ จะได้ให้เวลาลูกค้าแวะมาหน้าร้านนะครับก็แวะมาดูกันได้อ่ะโอเค พี่ปุ้ยปุ้ยสุนิสาสวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านเย่อ่ะ
ก็ อ่า หนึ่งหมื่น
มาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู งานสวยๆวันนี้เตรียมมาคร่าวๆจะเป็นแหวนเลส
อ่า
แหวนเลสประมาณ สองสลึงแหวนเลสสองสลึงงานสวยมาก บอสจะเอาให้ดู
ครับ
ให้ดูแบบโดยรวมก่อนนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้น่าจะมีรูปลง
ครับใหญ่แดง
พรุ่งนี้น่าจะมีรูปลงแล้วเดี๋ยวให้ดูแหวนเลสกันนะครับงานสวยๆและมาแชร์ให้ค่ะขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณมากเลยครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้านะครับยังไงดูย้อนหลังได้นะไลฟ์สดไม่ได้ลบไม่ได้อะไรนะครับแวะมาดูย้อนหลังกันได้นะครับ
อ่า
อ่า คลิป
อ่าใช่ครับใช่
แล้วก็ ดูย้อนได้นะฮะชิ้นไหนทันไม่ทันยังไงก็เอ่อ
สี่สลึงเก้าเก้า
เรียกว่าอะไรแคปจอแล้วสอบถามได้นะครับเพราะว่ามันจะมีมีไลฟ์สดย้อนหลังดูได้นะครับโอ้หัวใจรัวๆขอบคุณครับน่ารักที่สุดโอเค
ตอนประมาณสองหมื่นบาท
เริ่มเลยเนาะเริ่มเลยเนาะอ่า
ได้
เดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวบอสกดแชร์ลิงก์ให้ดูก่อนนะ
ลงเมื่อไหร่ ได้ได้
ลูกค้าดูได้นะครับลิงก์เรามีนะครับช่องทางการติดต่อเด้งขึ้นมาแล้วอ่ารวมช่องทางการติดต่อมีทั้งหมดหลายช่องทางนะครับมีทั้งเฟซมี ไลน์ นะครับ มี ไอ จี มี TikTok นะครับพิมพ์แอทศรีสมบูรณ์เก้าเก้า Shopee ก็ search ได้เลยพิมพ์ห้างเพชรทองศรีสมบูรณ์เก้าเก้า
มีครับตอนนี้
ก็ไปดูได้นะครับ
Shopee มีมีฮะ
YouTube Google Map มีทุกช่องทาง
เพราะว่า ตอนนี้ Shopee เขามีลง
อยากดูชิ้นไหนอะไรยังไงแวะไปดูกันได้นะครับ
มีโปรมีอะไรอยู่มี
วันนี้ payday เออ วันนี้ payday ซื้อ
หลายอย่างแต่ว่าลงใน Shopee ลงง่าย
ซื้อเกินเท่าไหร่ลดห้าร้อยบาทใช้โค้ดได้นะครับอ่ะเริ่มเลยเนาะ
ที่เขามี
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
มีโปรเยอะ
โอเค อ่าสองสลึงเลทสองสลึงมาดูได้เลย
ใช่ ประมาณนั้นแหละ
แหวนเลทสองสลึงนะครับแหวนเลทสองสลึงงานสวยๆงามๆเลยนะครับเลทอยากดูหน้ากว้างหน้าแคบมีหมดเลยเลทรุ่นไหนเลทบิดยุ่ง หรือว่าจะเป็นเลทแบบ บิดโปร่งก็มีนะครับอันนี้ตัวอย่างอัปเดตงานชิ้นใหม่ๆเข้าไปดูกันได้นะครับสวยมาก
ครับขอบคุณครับ
นะฮะอันนี้จะเป็นแหวนแหวนเลทบิดยุ่งนะครับหนักสองสลึงนะครับมาใหม่เลยนะ
มามาเลย ฝากผม
รุ่นล่าสุดเลยจ้า
เป็น
แหวนบิดเกลียวเลทเกลียวนะครับ
เป็นแบบ ตุ้งติ้งธรรมดา
แล้วก็แหวน
นี่ครับผมข้างหน้าเลย
บิดยุ่งอีกแบบหนึ่งนะครับมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ
จริงๆก็มี บาทสอง
หน้ากว้างนะส่วนหน้าแคบอยู่นี่
แบบที่มันเป็นแบบว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ทองแท้อะ
หน้าแคบอยู่นี่จ้ะน่ารักน่ารักสวยๆเลย
มันไม่มี ส่วนมากก็จะเป็น
ดูดีมากเลย
หุ้มพวกนั้นมันมีโอกาสลอกได้
นะฮะหนักสองสลึงนะครับ ประมาณห้าสิบกว่านะ
พวกนี้พันกว่าบาทอันนี้อย่างดี
นิ้วนางกับนิ้วชี้มีหกสิบสี่ไหมคะ
มัน เพราะว่าพวกนั้นอ่ะมันไม่ลอกไม่ได้อะมันก็มีโอกาสลอก
หกสิบสี่ หกสิบสี่นิ้วชี้กับนิ้วนางเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับพี่
ถ้าพวกนี้พันกว่าบาท
พี่พร
พ วกนั้นเราไม่ได้ขาย
พี่พรณภานะครับ
ครับผม
มีหกสิบเดี๋ยวนะ พี่พรณภามีหกสิบสี่เหมือนจะเหมือนบอสจะเอามา หกสิบสี่เหมือนไลน์ทักไปให้พี่ดูนะนะฮะหกสิบ
มาเลยครับ
สี่แบบสองสลึงใช่ไหม
สี่ เออ เอาเพิ่งขายไป
นั่นนะ
อ่ะมีหกสองหกสี่ไปแล้วพี่พรณภา
สองหมื่นสามหมื่นครับ
แต่เมื่อกี้พี่ว่าใส่นิ้วชี้แล้วนะ
นะ
เอาหกสิบสี่ไปแล้ว
หกสิบสี่ไปแล้ว
หรือไม่แน่ใจเลยไม่ติด
เดี๋ยววัดให้ดูเดี๋ยวอยู่ที่บอสตอนนี้
มากกว่านั้นเอาเท่าไหร่
อ้าวเอ้ยเพิ่งขายไปเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดูนะครับแต่มีหกสองนะ เปลี่ยนนิ้วได้นะครับใส่นิ้วกลางไม่ได้มาใส่นิ้วนางนะฮะห่างกันประมาณเบอร์สองเบอร์พอได้พอได้นะจ๊ะหนักสองสลึงแหวนเลสนะครับมีทุกแบบทุกลายแคปจอให้บอสดูได้นะครับเดี๋ยว
หกสี่ไปแล้ว
สอบถามราคาหกสี่ไปแล้วใช่ไหม
สามสิบสาม
หกสี่ไปแล้วพี่วันนั้นเหมือนบอสถ่ายให้พี่ดูป่ะเอ่ยวันนั้นแบบ
เดือนหนึ่งก็แค่
เอ่อยังไง
หกร้อยหกสิบ
เหมือนให้พี่ดู เมื่อวันวันศุกร์หรือเปล่าเอ่ยถ้าคุณคุณถ้าจำไม่ผิด
นะครับ
เดี๋ยวบอสให้ดูอันนี้อันนี้อาจจะได้อันนี้ก็พอได้นะ ชิ้นนี้อ่ะ
ตะกี้เอง
อันนี้
หกสิบเอ็ด
เขามาใช่
เพิ่งไปตะกี้เลยพี่พรณภาอ่ะเดี๋ยวให้ดูวงอื่นก่อนแต่ถ้าลายอื่นมีเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าลายตะกี้น่าจะหมดแล้ว
ให้ลูกมาก็ได้ ให้ลูกมาก็ให้ ให้บัตรเข้ามาแล้วก็เอาบัตรประชาชน
โซ่
พูด
อ่า
โซ่สองหลึง
นะครับ
โซ่นะฮะแหวนงานโซ่สองสลึงงานตันๆเลยนะฮะอันนี้จะชิ้นเล็กหน่อยแต่เล็กแต่ทำไมตันมากนะครับเล็กแต่ทำไมตันมากสวยมากนะฮะกินเจก็เอ่ยลูกค้าแวะมาได้นะครับเจเริ่มตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะขายนะครับพูดเหมือน ตั้งโต๊ะแถลง <laughs> นี่ตั้งโต๊ะแล้วนะครับไปดูกันได้นะแถวยาวเฟื้อยเลย
ตั้งโต๊ะแถลง
ตั้งโต๊ะแถลง
แหลงกลาง
ทำ ทำเป็นรัฐบาลนะ
นี่ อ่ามาดูได้อุ้ยสวย
ครับเดี๋ยวนี้เยอะ
เต็ม
มาก
แล้ว
หมดเลยนะรถติดเต็มหมดแล้ว
รถติดเลยใช่ไหมฮะนี่เขาบอกกางเต็นท์
ตั้ง ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรกัน
ล่าง
กางตั้งโต๊ะเตรียมขาย แห่เจ้าแม่กวนอิมแห่แล้วเหรอฮะ
แห่แล้วอ่ะ แห่แล้วอ่ะ
อ๋อแห่แล้ว
แห่แห่
ไว้มาดูกันได้ถนนสายเอ่อ สายวีแกนนะฮะดีมากเลย
วันนี้เขาเริ่มกินกันแล้ว
กินเจแต่แบบ
วันนี้เขาเริ่มกันแล้ว
อาหารการกินดีเกาลัดอร่อยมากนะ
นึกว่าเริ่ม
บางคนก็พรุ่งนี้แต่บางคนที่เที่ยงเขาก็ทานวันนี้เลยแล้วแต่
ครับเกาลัด เกาลัดดีงามมาก
ล้างท้อง
สวยมากอ่ะให้ดูอีกรอบ
ครับผม เพราะว่า
เนี่ยเนี่ยถามนะ
กินเหมือนกันครับผม
อีกรอบหนึ่งงานสวยมากกิน
ถามตัดขา
สวยมากเลย
ใช่
กินเป็นบางมื้อ
โอเคสองหลึงนะครับแหวนเลสแวะดูได้นะครับ
ใช่ ดีอ่ะบางทีเอาที่ทำเอาแล้วนี้เราก็
ทำ
โอเค
ไม่ไหว
ได้
ลืมจองไว้ถามใน
ก็เลยเออ
inbox เออ
อย่าไปซีเรียส
มากเลยบาป
แวะมาดูได้พี่ถ้าพี่มามัน
ใช่ใช่
บางทีเรามื้ออยู่ท้อง
จะเร็วไงมันบางทีบางชิ้นมันไปเร็วลูกค้าบางคนแบบ
ใช่เรากินได้เราก็ กินไปใช่ใช่
เห็นปุ๊บไปปั๊บบางทีเนาะ
ก็ยังดีเพราะว่ามันก็เบาท้องเราด้วย
อ่ะ ต่อด้วยสองสลึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้อ คอพูดผิดคอคอ สร้อยคอสองหลึง งานแบบขั้นขั้นนะฮะขั้นลวดลายขั้นนู้นขั้นนี้นั่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเบนซ์ก่อนนะครับเบนซ์สวยมาก เบนซ์มันจะเป็นเบนซ์ขั้นนะครับเบนซ์ขั้นมาเยอะมากสองสลึง
ข้าวชิ้นเดียว
ขั้นเบนซ์ขั้นตุ้มขั้นลวดลายขั้นมีนา
อ่าถ้าเลยครึ่งเดือนก็คิดเดือนหนึ่งครับถ้าไม่ถึงครึ่งก็คิดครึ่งนะครับผม
อันนี้แบบใหม่จริงๆนะฮะลูกค้าเพราะว่าแต่ละชิ้นที่เอามานี่คือ
แต่ตามที่
ลงปุ๊บ ลงปุ๊บให้ดูปั๊บเลยนะ
เพราะว่า
ได้ ได้ไม่มีปัญหาครับตอนนี้สะดวก
ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรนี่เราแบบให้ดูกันเต็มเต็มแน่นๆนะจ๊ะนี่อ่า นี่เลยนะฮะคอขั้นเบนซ์นะครับคอเบนซ์สายเบนซ์นะฮะขั้นตุ้ม น่ารักน่ารักนะครับเป็นงาน modern modern ทั้งนั้นเลยนะฮะงานสวยมาก ดูดีมากเลย จะเป็นตัวขั้นมีนา
ครับ
ขั้นมีนาขั้นตุ้มทราย อันนี้มีนาสวยมาก เนี่ยดูลายดีละเอียดมากเลยแล้วก็ขั้นตุ้มทรายนะครับขั้นตุ้มทรายมีหลายแบบ ตุ้มทรายแบบเรียบๆไปเลยก็เป็นแนวนี้ นะฮะหรือจะเอาเป็นงานแบบ ขั้นตุ้มแต่มีขั้น จิ๋วๆอีกนิดนึงก็เป็นอย่างนี้ นี่ก็งานดี สวยมากงาน
เนี่ยตอนนี้ถ้า
หรือไม่ก็มีนาแล้วก็มีขั้นโอ่งอะไรอีกนิดนึงนะ
อะไรครับ
สวยมาก
ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนสองบาทตอนนี้ก็
ดูได้เลยนะครับงานสวยๆทั้งนั้นนะฮะลูกค้าชอบก็แจ้งได้อะไรได้นะครับแวะมาดูกันได้นะครับ
เอ่อ สองบาทเปลี่ยนก็ของ ประมาณสองพันสามพัน
อืม
โซ่ก็มา
เอาทุกงวด
ได้
ขั้นโซ่อ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละสี่เส้นจะได้แบบ ดูกันง่ายๆเนาะ
ครับผม
สวยมากหนักสองสลึงนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้อยู่ที่สร้อยคอ สร้อยคอสองสลึงจ้า นี่เลยอ่า สวยงาม นี่นะฮะสองสลึง บดเกลี่ยให้ดูง่ายๆนะครับ นี่ฮะอ่ะนี่เลยจ้าสองสลึงนะครับอ่าชมมาดูกันเลยนะฮะวันนี้จะเป็นตัว สายโซ่นะครับทาโร่ ขั้นปล้องขั้นตุ้มขั้นลวดลายนะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบ งานจะกลางๆโปร่งหน่อย จะดูดี สวยงาม เดี๋ยวแห่ผ่าน ไอ้แห่กำลังจะมาอ่ะ อ่านทำเวลาทำเวลาเดี๋ยวก่อนที่แห่มาเดี๋ยวเราจะ เราจะไม่ได้ยินกันนะครับ แห่มาแล้วนะครับ แห่เจ้าแม่อ่ะนี่สวยมาก เดี๋ยวบอกให้ดูก่อนนะอ่ะ นี่ สวยมากอันนี้จะเป็นเกลียวนะครับเกลียวเกลียวสายโซ่นะครับสายโซ่ผวายครับผวายโปร่ง
เนี่ย รถชนเลยเส้นนี้มัน เนี่ยสองบาทนะ
นะฮะสวยงาม
มันสวมหัวได้ไหม
เส้นนี้สวมไม่ได้สวมได้ประมาณนี้
นี่ก็มีมา
มันตันโอ้
ต่อด้วยอันนี้
มันตันไหม
โป่งนิดนึง
นี่ก็สวยนะ
เพราะว่าฉันเส้นเล็กของฉันทีนี้ทีนี้ฉัน
สบาย
อ่าอันนี้นะครับหนักสองสลึงเหมือน
ได้
เส้นนี้
กัน
สวย
สวมหัวได้
สวมหัวได้
ปึ๊บปึ๊บนะครับทาโร่ขั้นนะครับทาโร่ขั้น
ฉันอยากจะได้
สวยๆเลยจ้า
แต่มันสวมหัวไม่ได้
สวยงาม นะครับหนักสองสลึงนะครับความยาวประมาณสัก
ครับผม อ๋อ
เอ่อความยาวแบบติดตะขอนะ
ครับ ถ้าลองพิมพ์จะสั้น
ยาวประมาณคร่าวๆประมาณยี่สิบห้าเซนยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเซน
แต่เขาบอกว่า
ใส่กลางๆสวยงาม
ครับผมเหมือนกันคล้ายๆกันแหละ
มาแล้วนี่อ่า
คล้ายๆกัน
ต่อด้วยเส้นนี้นะครับเซตนี้เป็นตัว
ยาว ใช่ยาว
งานลงยานะครับ
ได้ก็เชิญเลยครับมาเปลี่ยนได้ขอบคุณครับ
งานลงยา ขอบคุณครับ งานลงยานะจ๊ะ เขาบอกอ๋อลืมจองเอาไว้ไม่เป็นไรพี่มาเรื่อยๆค่ะสนใจก็แจ้งได้ล็อกได้นะครับ อ่านี่เลย ปีนี้แห่เจเหมือนจะคึกคักเนาะ
อ่าวันนี้
คนเยอะนะ
ปีนี้น่าจะคึกคักหน่อยหนึ่ง
ร้านเยอะไหม
เพราะว่าปีนี้เขาไม่ค่อยได้แล้วไง
อันนี้นะครับ อันนี้เบนขั้นนะครับเบนขั้น
ไม่โควิดแล้วไง
เบนขั้นอีกอันหนึ่งโอ้ สวยงามนะฮะอันนี้จะเป็นตัวเบนขั้นลวดลายนะครับแคปจอได้เลยหนักสองสลึงนะครับอันนี้อีกเซตหนึ่ง ต่อมาด้วยงานแหวนเลยเอ้ย คอลงยานะครับเหมือนกัน แต่ขั้นตุ้ม อ่าระหว่างนี้เดี๋ยวให้ดู ไหนเอ่ยนี่ นี่นะฮะ มีนะครับมี เอ่องานแห่สิงโตด้านหน้านะครับตอนนี้ นี่นี่เต็มเลย อ่า ดูได้นะฮะมีแห่สิงโต กินเจครับกินเจ กินเจกินเจ
เจ๊อยู่ไง
กินเจนะครับใครกินเจก็
นะเลยไปแล้วก็ไม่ได้พัก
อ่าต่อด้วยอันนี้เส้นนี้นะเส้นนี้สวยมาก ลงยาสองสลึงเหมือนกันนะคะสีหลากสีเลย
คนที่เขาแห่เขา
มีเขียว น้ำเงินชมพูนะครับ สวยมากหนักสองสลึงนะครับเป็นสายเบนนะฮะ ดีมากเลยดีมากๆอ่ะระหว่างรอพ่อค้านะฮะอ่ะให้ดู ตัว ดูแห่นะครับขบวนแห่อยู่นะฮะ หน้าตลาดบ้านโป่งนะครับมีแห่ขบวนอยู่นะ กินเจแวะกันได้เลยนะครับวันนี้เขาก็แบบแห่เหมือน เปิด เปิด เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับปีนี้ก็คึกคักหน่อยโควิด ดีขึ้นแล้วโควิดไม่มีแล้ว คึกคักเลยแหละตลาดบ้านโป่งนะครับของกินเยอะมาก นะ ได้ ว้าว สักครู่นะครับระหว่างรอ
รถแห่
มีแห่อยู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ด้วยนะ
แห่
อันนี้จะเป็นตัวสายเบนซ์เหมือนกันนะครับ เจ้าแม่ เจ้าแม่อ่านี่เลยหนักสองสลึงนะ โอเค สองสลึง นี่ นี่นะครับอ่าเฮงๆนะครับเฮงๆใครเห็นนะ
เฮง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 
เจ้าแม่นะครับเจ้าแม่
แม่มาแล้ว
ไปแล้วเฮงๆนะคะลูกค้านะครับ นี่อ่า มีแห่มีอะไรเรียบร้อย อ่า สองสลึงเรียบร้อยสร้อยคอเดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ เฮงๆนะครับลูกค้า ต่างหูครึ่งสลึงสวยมาก ต่างหูครึ่งสลึงงานดีมาก
เฮงเฮงอย่างเฮงเฮง
งานดีมากต่างหูครึ่งสลึงงานโคลเวอร์
ทอดวาย
ว่ามื้อกำหนดสุดท้ายที่ไปกินได้แล้ว
นะครับ ใบไม้ลัคกี้โชคดี นะครับ
ไม่มี
หนักครึ่งสลึงนะครับใบไม้ลัคกี้โชคดีครึ่งสลึงลงยา
ต่อไปต่อไปปิดไอ้ไปเก็บของไม่ได้เดิน
สี่แฉกนะครับวันนี้ สี่แฉกสามแฉกใครได้ใส่ได้อะไรนะครับเป็นตัวนำโชคนะ
ไป
สวยงามเลย
ปิดใช่ไหมจ๊ะ
รุ่นใหม่นี่เลยเป็นตัวแบบวิงวิงนะครับเป็น clover lucky วิง ลงยาสีชมพูเป็นแบบ milky นะครับเป็นประกาย สีสันสวยงาม แหม ทองล้วนเป็นแฉกๆนะครับเล่นไฟอะไรสวยงาม ส่วนถ้าลงยาเขาจะมีประกายเป็นแบบเป็นตัว วิงวิงเป็นเกล็ดทองนะครับเป็น
ทีนี้มันได้เจนะ
นะ
เกล็ดทองงานสวยมาก
ไม่นี่เขายังไม่ได้แห่นี่เขาแค่แห่ศาลเจ้าให้รู้ว่า
เดี๋ยวจะให้รูปลงนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงงานดีงานละเอียดมาก
รักเจ้าว่าถึงแล้วมากินเจ
สวยมากเลยสวยมากจริงอันนี้งานครึ่งสลึงดูดีมาก
ไอ้นั่นที่แห่ก็คือแห่ตอนเย็นอีกทีหนึ่ง ไอ้นั่นจะมีมีมีเยอะกว่านี้
ต่อด้วยชิ้นนี้ ครึ่งสลึงเป็นงานเสียบนะครับงานเสียบไม่ต้องห่วงนะ
มีข้าวด้วยมีเยอะใช่ไหม
บางคนกลัวงานเสียบแล้วมันจะแบบหลุดง่ายอะไรง่ายนะครับก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีซิลิโคนด้านหลังให้อันนี้เป็นโบ
เออ
โลมาแล้วก็ดาวนะครับดาวนี้ดาวแบบไม่เหมือนดาว ธรรมดานี้มันเหมือนแบบเอียงๆเหมือนปลาดาวนะน่ารักดี ท้องทะเลนะครับสวยงาม ขัดทรายนะครับขัดทรายแล้วมีจิกนิดนึงสวยๆ หนักครึ่งสลึงอ่ะให้ดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะไปที่สร้อยคอ เอ่อสรวิทย์ห้าบาทสิบบาทสวยงาม อ่าให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับแคปจอได้เลยนะ อันนี้หยิบมานี่คืองานใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ หยิบมานี่งานใหม่ล้วนๆเลยนะครับงานสีชมพูพาสเทลน่ารัก แล้วก็วิงวิงดาวๆนะฮะสะท้อนแสงสวยงาม ต่อด้วยสรวิทย์เน่เลยอ่าเดี๋ยวใส่ให้ดูสรวิทย์ห้าบาท สวยมากเส้นนี้ชอบ ลายเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับลายเขาจะกลางๆเป็นเบนซ์กลมบางคนเรียกเบนซ์กลมบางคนเรียกสรวิทย์บางที่เรียกแลมโบนะฮะแลมโบกินี่ มีเบนซ์มีแลมโบนะครับก็ เดี๋ยวก็อาจจะมีใหม่นะครับอาจจะเป็นแบบ เอ่อ ยี่ห้อรถ ปะโตโยต้า โตโยต้าฮอนด้าอะไรอย่างนี้นะฮะเออดีมากอ่าให้ดูใกล้ๆอันนี้ห้าบาท อันนี้รุ่นลูกห้าบาท สวยมากเลย ดูไปดูมาห้าบาทแบบ กำลังดีนะ สวยอันนี้ห้าบาทนะครับสรวิทย์ห้าบาทสรวิทย์ลัมโบเบนซ์กลม ห้าบาท เดี๋ยวดูรุ่นพ่อนะครับรุ่นพ่อ รุ่นพ่อรุ่นนี้เลยนี่รุ่นพ่อนี้เลย สวยมากสิบบาท สิบบาท ดีมากเลยอ่ะใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีลงรูปนะเพิ่งมาเลยนะเนี่ยสดๆร้อนๆเดี๋ยวให้ดู ผักก่อนผักสวยนะ อันนี้ลูกค้าชอบเคยเอามาแล้วแป๊บเดียวไปเร็วมากอันนี้นะครับจะเป็นแบบ งานสรวิทย์นะครับสิบบาท อืมสวยเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูห้าบาทด้วย นี่นะฮะห้าบาท ห้าบาทกับสิบบาทนะครับห้าบาทกับสิบบาทชอบเส้นไหนเอ่ย โหวตโหวตได้ชอบห้าบาทกดห้า ชอบสิบบาทพิมพ์สิบอ่านี่ ให้ลูกค้าแบบดูได้หน่อยอ่ะ ดูดิ ก็ ไซส์ก็ค่อนข้างต่างกันนะ แต่งานสวยทั้งคู่นะ แบบเดียวกันแหละแต่แค่ต่างกันน้ำหนักนะฮะแล้วแต่ลูกค้าชอบนี่ ชอบกด กดไลค์กดชอบกดถูกใจได้นะครับหรือชอบชิ้นไหนชอบห้าบาทพิมพ์ห้า ชอบสิบบาทพิมพ์สิบได้เลยนะจ๊ะ แอบ ต่อด้วยอะไรดีเอ่ย เดี๋ยวนะ เส้นนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัว แหวนหนึ่งกรัมนะครับแหวนหนึ่งกรัมก็ขายดีเหมือนกันนะ แหวนหนึ่งกรัมขายดีใน พวก เอ่ออะไรอ่ะ ตัวเนี่ยครับ ใน Shopee ใน Shopee ก็ขายดีครับใช่ผมจะบอก เดี๋ยวให้ดูไซส์นะฮะไซส์มันจะมีประมาณนี้สวยมาก บอสจะมี ลายรอบวงถ้ามาใหม่มีลายรอบวง แหวนเดี๋ยวนะฮะพี่อภิชาติสวัสดีครับ ดูแหวนเพชร ผู้ชายราคาไม่เกินห้าหมื่นมีไหมครับเป็นแถวแถวมีครับ แหวน แหวนเพชรแถวแถว นะฮะชายหญิงใส่ได้หมดเลยแล้วก็จะเป็นแบบยังไงอะเหมือนเริ่มประมาณสักสองสามหมื่นนะฮะเดี๋ยว ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวบอสถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะครับ อันนี้แหวนหนึ่งกรัมนะครับแหวนหนึ่งกรัม ที่ให้ดูสองพันนิดๆราคานะครับราคาสองพันนิดๆงานสวยมากลายรอบวงเลยนะครับก็ มาดูหน้าร้านได้หรือว่าถ้ามีโค้ดพิเศษก็ไปกดใน Shopee ได้นะครับอันนี้มีลายมีไซส์มีขนาดให้ลูกค้าดูนะครับ นะฮะอ่าพี่อภิชาติบอกโอเคครับ ทักมาได้เลยครับพี่เอ่อก๊อปปี้คำถามแล้วก็เอ่อใส่ลงมาในในข้อความได้เลยครับเดี๋ยวบอสเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวหักเดี๋ยวคัดมาให้ดูนะครับเพราะว่า แหวนแถวก็มีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวให้พี่ดู อยู่ไหนอ่าต่อด้วยชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็มีเยอะนะ เดี๋ยวนะเรามีอันนี้ครับ นะ อันนี้จะเป็นพวกงานแบบมี ลวดลายนะครับงานแฟนซีนะครับสวยมาก นี่ไม่รู้ให้ดูหรือยังนะแต่มีแบบฝังพลอยด้วยนะ หนักหนึ่งกรัมนะครับ สองพันกว่าบาท ใส่เลนให้ดูนะจ๊ะ อ่ะโอเค เนี่ยเนาะ ประมาณนี้นะครับ payday ไปดูกันได้นะครับตอนนี้นะครับ โค้ด ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดห้าร้อยบาท คุ้มคุ้มก็ยอดประมาณ สี่พัน นะครับดูครึ่งสลึงหรือหนึ่งกรัมสักสองวงก็ ก็ทำยอดถึงแล้วก็เข้าไปดูกันได้นะครับมีลูกค้าสั่งมาเหมือนกันนะ ลูกค้าถามมาอยากให้ลง รูปพรรณด้วยโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสให้ลงทยอยลงเดี๋ยวก็มีแบบมี ทองแท่งด้วยมี เอ่อ ต่างหูอะไรด้วยครับบางทีเดี๋ยวเดี๋ยวแพ็คกัน จับไม่ทัน วาย เอียงเอียงเอียงพี่สาวรักษ์ถามว่า เอ่อสร้อยข้อมือหัวเสือ หนึ่งบาท มีไหมคะ ข้อมือหัวเสือ หัวเสือน่าจะมี มีประมาณ เดี๋ยวนะมีสามบาทแต่สามบาท ไปไปแล้วนี่เนี่ยสามบาทเพิ่งจะไป มีสามบาท
หนึ่งบาทไม่มีแล้ว
ส่วนใหญ่จะมีสองบาทสามบาทครับพี่ถ้าเป็นข้อมือหัวเสือนะครับสองบาทสามบาท เดี๋ยวเดี๋ยวมีลงรูปให้ดูมันจะเป็นตัวสรวิทย์เหมือนกันแล้วเป็นหัวเสือสามบาทนะครับเป็นส่งเดี๋ยวส่งไลน์ให้ดูนะครับงานสวยมาก
เออวันขายไปเลยหมดแล้วลูกค้าสั่ง
โอเคคร่าวๆ เนาะ ครึ่งชั่วโมง พอดีเดะ
อัปเดต
อัปเดตสินค้าใหม่ๆนะ สองบาทก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย สองบาท สองบาทหัวเสือมีเป็นมังกรมากกว่า เดี๋ยวให้ดูพี่ สองบาทจะเป็นงานเลทมากกว่า น่าจะหมดเนาะ
ผู้ชายผู้หญิงใส่
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวพี่สาวรักทักเข้ามาได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวบอสส่งไปให้ดู เนาะเดี๋ยวบอสส่งไลน์ไปให้ดูนะครับประมาณ มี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 เดี๋ยวผมดูกัน น่าจะมีนะ เดี๋ยวทักเข้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวบอสถ่ายไปให้ดูนะครับ อยากดูอะไรทักเข้ามาได้นะครับโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับครึ่งชั่วโมงแล้วกันประมาณนี้ live สดอัปเดตสินค้าใหม่ๆอยากดูชิ้นไหนอยากดูอะไรนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับอ่าเดี๋ยวรีวิวย้อนหลังให้ดูมีสรวิทย์ห้าบาทสิบบาท อัปเดตเข้ามานะครับแวะมาดูกันได้นะครับอ่าห้าบาทสิบบาท อ่าสามบาทสองบาทหนึ่งบาทก็มีนะแต่นี้มาใหม่เป็นห้าบาทกับสิบบาทหมดเร็วมากเพราะว่าเอ่อ เป็นที่ต้องการนะครับเป็นที่ต้องการแหวนเลสนะครับ แหวนเลสอ่ารีวิวให้ดูอีกรอบ แหวนเลสให้ดูแล้วนะประมาณนี้นะ ดูกันได้มีสองสลึงหนึ่งสลึงนะครับสองสลึงหนึ่งสลึง ต่างหู ต่างหูครึ่งสลึงก็รีวิวให้ดูเรียบร้อยอ่า นี่นะจ๊ะ ต่างหูนะครับครึ่งสลึงนะ แคปจอได้เลยงานสวยมากเอียงๆให้ดูจะได้แบบ วงมาให้ดูง่ายๆอ่า แล้วก็พวกสร้อยคอสองสลึงลงยานะครับสองสลึงลงยาให้ดูไปแล้ว นะจ๊ะ แคปจอย้อนหลังมาดูกันได้นะครับวันนี้ที่ให้ดูไปแล้วนะ แล้วก็คอสองสลึงงานโปร่งขั้นนะครับสายโปร่งขั้นลวดลายนะครับ เยอะมากเยอะจริงๆ โอเค นะครับเรียบร้อย สำหรับวันนี้นะครับอ๋อแล้วก็จะดีมีแหวนหนึ่งกรัมด้วย ดูย้อนกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววัดลง live สดย้อนหลังให้ดูนะครับ โอเค เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับเบาๆครึ่งชั่วโมงนะฮะ ทุกบ่ายวันอาทิตย์แวะมาดูกันได้นะครับขอบคุณลูกค้าที่แวะมาชมดูกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ อ๋อติดตามได้มี เฟซมี ไลน์ มี ไอ จี มี TikTok นะครับเฟซ ไลน์ ไอ จี TikTok แล้วก็ YouTube Shopee นะครับพิมพ์ห้างเพชรทองศรีสมบูรณ์เก้าสิบเก้านะครับเจอทุกช่องทางเลยนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อาทิตย์หน้าจ้า